กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของอาจารย์นันที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชม พระนิรันตรายนะครับซึ่งถือว่าสภาพ เดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแค่คราบแล้วก็หัวใจละลายแล้วสำหรับคนที่ ศึกษาเรียนรู้คนที่ชอบพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ด นะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะพี่น้อง เป็นพิมพ์กรรมการที่สภาพนี้โอ้โหดูภาพรวมก่อนนะ นี่ครับให้เห็นชัดๆเลยว่าเป็นอย่างไรสภาพเดิมๆขนาดไหน นี่ครับ โอ้ ตูด ลักษณะของเม็ดบัวบัวคว่ำบัวหงาย สภาพแบบนี้เคยเห็นไหมครับ น้อยคนนะครับที่จะได้สัมผัสที่จะได้เคยเห็นสภาพแบบนี้เดิมๆแบบนี้ คราบต่างๆสภาพเดิมๆอย่างนี้มันยากมากนะครับที่จะ ที่จะแค่ได้เห็นเอาแค่ได้เห็นนะ อย่าพูดถึงว่าการได้ครอบครองเลย นะครับเอาแค่ได้เห็น ก็ถือว่าหัวใจละลายละ นี่ครับ พิมพ์ทรงที่คมชัดลึกแบบนี้เคยเห็นไหมครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ อันนี้ถือว่าเป็น บุญบารมีนะครับนำมา แบ่งปันความรู้แล้วก็ยังแบ่งปันองค์พระด้วยนะครับใครใครเร็วที่สุดใครไวที่สุดใครชอบมากที่สุดก็ ติดต่อมากันแล้วกันนะครับก็ถือว่าแบ่งบุญบารมีกันไป นะครับเห็นไหมครับนี่คือสภาพ ทีนี้เรามาไล่ดูว่าเอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการท่านนั้นเราดูตรงไหนนะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการนั้นเราก็ดูตรงนี้ครับ นี่ครับพิมพ์กรรมการเราจะเห็นว่าเป็นพิมพ์ที่มีหน้าผากของท่านจะเป็นขีด นี่หน้าผากเป็นขีด ดวงตาจะเป็นขีดนะครับแล้วแก้มของท่านก็จะเป็นขีดนะครับ หน้าผากขีดตาขีดแก้มขีดนะครับแล้วก็ริ้วจีวรขีด เห็นไหมครับริ้วจีวรขีด นี่ครับเอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการ แล้วก็ฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับปกติ จะไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่านี่น่าจะเป็นพิมพ์กดต้นๆมากเลยนะครับก็พิมพ์ทรงชัดเจนมาก ชัดเจนสวยงามนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ลักษณะของสังคติจะโดดเด่นมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ มีร่องตรงไหปลาร้านี่นะครับมีร่องตรงไหปลาร้านะครับ ลักษณะคราบต่างๆเราจะเห็นว่าเป็นธรรมชาติมากเหลือเกินพี่น้องครับเห็นไหมครับ คราบต่างๆเหล่านี้ คราบน้ำว่านคราบผิวหิ้งแล้วก็คราบน้ำปูนนะครับจะมีสามลักษณะที่ผสมผสานกัน นี่ครับให้พี่น้องเห็นชัดๆค่อยๆนี่ครับขอบจะเรียบร้อยนะครับขอบจะเรียบร้อยมาก นี่ครับ เรียบร้อยจริงๆครับขอบ ลักษณะของรู รูก็จะเป็นธรรมชาติมากเห็นไหมครับมีความเป็นธรรมชาติมากรู นี่ครับให้พี่น้องเห็น ความงดงามความเป็นธรรมชาติความสวย นี่ครับทำมือนิ่งๆเราจะได้เห็นภาพชัดๆกล้องโคตรชัดเลยนะครับ นี่คือกล้อง iPhone สิบห้า นี่ครับ โหมด macro นะพี่น้องทำให้พี่น้องเห็นอย่างชัดเจนเลยนี่ฮะโหมด macro นะฮะด้านหลังก็จะเป็นธรรมชาติมากเห็นไหมครับ นี่ครับ แค่มุมนี้มุมเดียวก็หัวใจละลายนะครับสำหรับคนที่ศึกษาเรียนรู้นะครับนี่แค่คราบนี้มุมนี้มุมเดียวก็จบแล้วครับ นี่เห็นไหมครับคราบนี้มุมนี้มุมเดียวจบไหมครับ จบเลยครับสุดยอดจริงๆครับนี่ครับ ความงดงามด้านหลัง พุทธศิลป์นะครับแร่ เพชรหน้าทั่งนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตีนกากยายักษ์ผสมว่านคราบที่เป็นธรรมชาติมาก เดิมๆมากๆเลยสภาพแบบนี้ น้อยคนนะครับที่จะ ได้เห็นได้การเก็บรักษาแบบนี้นะครับนี่คือไม่ผ่านการใช้เลยเพราะลักษณะนี้คือมาอย่างไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วเก็บรักษา ตามกาลเวลาความเก่านะฮะ นี่ฮะโอ้โหสภาพนี้ นี่ครับ นี่คือนี่คือ ลักษณะของ ศีรษะขีดแก้มขีดเป็นยังไงชัดๆองค์ที่ชัดๆที่สุดเป็นยังไง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะผิวพรรณแบบนี้ ผิวแบบนี้ ละลายหัวใจไหมล่ะครับเนื้อหาแบบนี้ผิวแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปไปไปคุยถึงอะไรนะครับเราต้องโฟกัสที่องค์พระเป็นหลักเลย เพราะว่าที่สุดของที่สุด เราก็มาจบกันที่องค์พระเนื้อพระพุทธศิลป์ความเก่าความงดงามของท่านนะครับ ไม่ใช่จบที่ปากของผู้ใดหรือว่าใบเซอร์ของใครไม่เกี่ยวนะฮะ เพราะว่า ธรรมชาตินั้นสร้างสรรค์ความเป็นจริงแฟกต์มันมีอยู่นะครับนี่ความเป็นธรรมชาติ นี่ครับเนื้อหามวลสารเห็นไหมครับ เนื้อหาด้านในสวยงามมีมวลสาร นะครับ นี่เราจะเห็นร่องรูต่างๆที่เป็นธรรมชาติ ละลายหัวใจเหลือเกินครับโอ้โหเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วแบบว่าวางไม่ลงเลยนะพี่น้องครับ วางไม่ลงเลยครับเห็นแล้ววางไม่ลงเลย นะฮะ อยากได้ไปชื่นชมบุญบารมีก็ ติดต่อมานะครับอาจารย์นันท์ สมบัติผัดกันชมนะครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีครับ